ก่อนอื่นจะไปฟังอะไรกันนะครับ ผมขอถามคุณก่อนเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านมีใครยังใช้ Windows 10 อยู่ไหมตอนนี้นะครับ Windows 10 เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะ เพราะว่าบางคนยังรู้สึกว่ามันเป็น Safe Zone อยู่นะครับ รวมไปถึงตัวผมเองเนี่ยมันยังมีหลายส่วนที่เป็น Windows 11 ที่ผมรู้สึกว่า มันยังสู้ Windows 10 ไม่ได้ในบางจุดอยู่เลยนะครับ วันนี้ผมมีข่าวอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ Windows 11 เนี่ยมันเปิดตัวประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าถึงทุกวันนี้คนยังไม่ค่อยชอบเลย ยังไม่ค่อยมีคนเปลี่ยนไปใช้ Windows 11 สักเท่าไหร่เลยนะครับ รายงานนี้มาจากไหนครับ มาจากทาง Stat Counter นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ทำเกี่ยวพวกสถิติทั้งหลายนะครับ เขาบอกมาว่า Windows 10 เนี่ยยังคงเป็น Windows ที่มีผู้ใช้เยอะที่สุดที่ลำดับ 71.64% นะครับ และอันนี้ก็หมายถึงว่า Windows ที่มีผู้ใช้เยอะที่สุดนะครับ ไม่ใช่ Operating System ที่ผู้ใช้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็ไม่รวม Mac ไม่รวม Linux นะ แค่ฝั่ง Windows อย่างเดียวนะครับ Windows 10 อยู่ที่ 71.64%ส่วนของ Windows 11 เนี่ยก็ได้พื้นที่ตอนนี้ไปแค่ 23.61% เท่านั้นนะครับ แต่ก็ยังดีนะ ไอ้ 23.61 เนี่ยมันก็รองลงมาเป็นอันดับ 2 ต่อจาก Windows 10 ที่ 71 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็เป็น Windows 7 นะครับ มีผู้ใช้งานราว 3.34% Windows 8.1 ที่ 0.61% Windows 8 ที่ 0.35% และก็ Windows XP ที่ 0.35% เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ XP ยังมีคนใช้เยอะ แต่ว่าผมคิดว่า XP นี้ก็น่าจะ work นะ เพราะว่าพวกเครื่องจักรอะไรต่างๆเนี่ยที่มันไม่ต้องการจะเชื่อมต่อระบบอะไรที่มัน advanced มากมายเนี่ยครับ Windows XP ผมว่าเสถียรมากๆเหมือนกันนะครับ ก็เลยน่าเป็นเหตุผลที่มีคนใช้เยอะมากๆเหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในอันดับที่2เนี่ยของ Microsoft Windows ทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าถ้ามองในมุมของ Microsoft เองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรือว่าน่าภูมิใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเทียบกับไอตอน Windows 10 เปิดตัวเนี่ยมันมี adaptation rate adoption rate อะไรต่างๆ เข้ามาใช้ได้เยอะกว่านี้มากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพอ Windows 10 เปิดตัวมา 2 ปีใช่ไหมมีคนใช้งาน Windows 10 แล้วถึง 32.84% นะครับ ในขณะที่ Windows 11 เนี่ย 2 ปีเท่ากันมีแค่ 23.61% เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าแตกต่างกันถึง 10%เลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ Windows 11 เนี่ยไม่ได้รับความนิยมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นนะ เท่าที่ผมวิเคราะห์แล้วก็คิดว่าก็คนอื่นก็คงคิดเหมือนกันนะครับ ก็คือในเรื่องของหลาย ๆ อย่างที่ Windows 10 มันทำได้ดีกว่าครับ อย่างเช่นในเรื่องของtaskbar นะครับ ในการใช้งานตัว start menu ต่างๆ taskbar เนี่ยมันไม่ได้เหมือนเดิม คนชินกับ Windows 10 มากกว่า Windows 10 มันละเอียดกว่า สามารถย้าย taskbar ไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ได้ Windows 11 เนี่ยมันก็ทำได้ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไอตัว taskbar ย้ายมาอยู่ตรงกลาง บางคนไม่ชิน บางทีมีการยัดเยียดฟีเจอร์ต่างๆ เข้ามาเยอะเกินไป จนคนรู้สึกไม่ค่อยโอเค อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็คือก็อยากใช้แต่ใช้ไม่ได้นะครับ มันมี TPM ไง Trusted Platform Module นะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เป็น System Requirement หรือว่าความต้องการระบบของตัว Windows 11 นั่นเองนะครับ เขาต้องการให้ระบบเนี่ยมีความปลอดภัย เขาก็เลยบังคับว่าถ้าใครอยากใช้ Windows 11 คุณต้องมี ชิป Trusted Platform Module อยู่ในเครื่องคุณนะครับ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ใช่ทุกเครื่องนะครับ มันก็ต้องอย่างน้อยเป็น CPU ในยุคของ Intel Gen 8 ขึ้นมา ถึงจะมีถ้าใครเก่ากว่านั้นก็หมดสิทธิ์ใช้ในส่วนของ Windows 11 นะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าหมดสิทธิ์ 100% นะ เพราะว่าถ้าคุณมีวิธี bypass วิธีการแบบตัดไอ้ระบบ TPM ออกไปจากความต้องการระบบเนี่ย คุณก็สามารถใช้ Windows 11 ได้อยู่ดี เพียงแค่ว่าคนที่รู้วิธีพวกนี้มันก็ไม่ได้มีสักมากมายเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าต้องมีคนที่เป็นคอมพิวเตอร์ geek จริงๆ ถึงจะสามารถทำวิธีพวกนี้ได้ทำให้คนส่วนใหญ่ทั่วไปที่ยังใช้คอมที่มันแบบเก่ากว่า Intel Gen 8 เนี่ยไม่สามารถอัพเป็น Windows 11 ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมองไปแล้วนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร เพราะว่าหลายๆคนนะครับคอม Intel Gen 7 Gen 6 มันยังแรงพออยู่นะครับ รวมไปถึง Intel Gen 3 Gen 2 เนี่ยไอ้ Sandy Bridge Ivy Bridge เนี่ยมันยังคงสามารถใช้งานได้จนถึงทุกวันนี้ โดยไม่ได้มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ เกมบางเกมยังคงสามารถเล่นได้สบายอยู่เลยด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงเรื่องการใช้งานทั่วไปนะ เกมมันยังเล่นได้เลย และเป็นเหตุผลอะไรนะครับที่หลายคน ทำไมต้องเปลี่ยนประมาณว่าของเดิมมันยังดีอยู่ Windows 10 ก็ยังตอบโจทย์อยู่ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อคอมใหม่เป็น Windows 11 ป่ะ แต่ถ้าคุณจะว่ากันเรื่องฟีเจอร์ใหม่ๆ จริงๆครับ ก็แน่นอนแล้วแหละว่า Windows 10 มันสู้ Windows 11 ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง Direct Storage ที่มันรองรับมานะครับนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับการใช้งานในยุคใหม่ๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ widget ใหม่ๆไอ้ AI Copilot อะไรต่างๆ เข้ามาเนี่ย Windows 10 ไม่มีแน่นอนนะครับ และก็ต่อมานะครับก็แน่นอนพวกโปรเซสเซอร์นะครับรุ่นใหม่ๆ มันก็ต้องใช้ Windows 11 อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะพวกโปรเซสเซอร์ที่เป็นไฮบริดนะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ Windows 10 มาก่อนเนี่ยบางคนก็ยังคงรัก Windows 10 อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ Windows 11 เนี่ยถึงแม้มีฟีเจอร์อัปเดตออกมานะครับ แต่ก็ในเรื่องของ Taskbar เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถให้โชว์ไอคอนพร้อมๆ กับชื่อแอปได้พร้อมๆ กัน แล้วก็ยังคงไม่สามารถปรับแต่งรายละเอียดเท่าตัว Windows 10 อยู่ดี บางคนอาจจะมองข้ามมันไปแล้ว แต่ว่าบางคนที่ชิน Windows 10 เนี่ยยังไงก็ไม่สามารถมองข้ามมันได้แน่นอนนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าสักวันยังไงไอ้ Windows 11 เนี่ยมันก็ต้องมีจำนวนผู้ใช้งานแซง Windows 10 อยู่ดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันบีบบังคับให้เราไปใช้ Windows 11 จริง ๆ นะครับ ใครประกอบคอมยุคใหม่อย่างแรกเลยนะครับ คุณได้อยู่แล้วคอมที่ติดมากับ Windows Notebook อะไรต่าง ๆ ที่มี License Windows มาเขาก็ให้ Windows 11 มาอยู่แล้วนะครับ คงไม่มีใครเขาให้ Windows 10 มาณเวลานี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของฮาร์ดแวร์คอมประกอบเองก็เถอะถ้าคุณเป็น CPU Intel Gen 12 ขึ้นมาแบบไฮบริดทั้งหลายนะครับ คุณก็ต้องใช้ Windows 11 เพราะถ้าคุณไม่ใช้ Windows 11 เนี่ย มันก็การใช้ไอ้ Task Scheduler อะไรต่างๆ มันก็จะไม่ได้เหมาะสมกับไอ้สถาปัตยกรรมไฮบริดของเขานะครับ ไปใช้ Windows 10 ก็แสดงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่อีก จึงเป็นการบังคับให้ใช้ Windows 11 ต่อไปนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า Microsoft จะเปิดตัว Windows 12 หรือเปล่านะ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ย อย่างเช่นปีหน้าที่มีข่าวแว่วๆออกมา ถ้าสมมติ Microsoft เปิดตัว Windows 12 มาจริงนะครับ ก็เป็นไปได้ว่า Windows 11 อาจจะไม่มีโอกาสแซง Windows 10 เลยเป็นไปได้ เพราะว่าถึงตอนนั้นเขาก็คงไปดัน 12 แทน 11 มันก็คงมีจำนวนผู้ใช้ น้อยลงไปเรื่อยๆอยู่ดี จนไม่สามารถแซง Windows 10 ได้นะเพราะ Windows 10 เนี่ยมันยังคงเป็นส่วนใหญ่อยู่ฮะและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ Windows 10 End of Support นะครับก็ใกล้จะมาถึงในระยะเวลาอีกไม่นานนี้แล้ว ถึงตอนนั้นถ้ามัน End of Support จริง แล้วคนที่เขา concern เรื่องความปลอดภัยจริงๆเนี่ยก็น่าจะต้องเปลี่ยนเป็น operating system ที่มันใหม่ที่สุดในช่วงนั้นอยู่ดีนั่นแหละฮะ